สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอวเล่คลิปนี้แอดมินจะพาทุกคนมาดูเรื่องราวที่ดีต่อใจที่เป็นการ support ของแฟนๆฮิเมจิที่เป็นชาวญี่ปุ่นที่ได้เดินทางเข้าไปชมเชียร์ทีมฮิเมจิในสนาม แล้วก็มีการ support สาวไทยของเราอย่างบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีกันเป็นอย่างดีเลยครับ ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วดีต่อใจมากๆเลยแอดมินจะพาทุกคนมาเก็บตกบรรยากาศหลังจากแข่งขัน ในนัดที่ฮิเมจิสามารถเอาชนะสปริงมาได้ สามต่อสอง เซตในแมตช์ที่ผ่านมา week ที่ผ่านมาครับ ก็มีโมเมนต์ความน่ารักเกิดขึ้นหลังจากจบเกมดูจากภาพได้เลยครับ บุ๋มบิ๋มเธอก็ได้มีการเดินมาหาแฟนๆที่มานั่งเชียร์เข้ามาเชียร์ในสนามด้วย งานนี้แฟนๆก็น่ารักมีการ support บุ๋มบิ๋มของเราอย่างดีงามเลยครับ พวกเขาดูชื่นชอบบุ๋มบิ๋มของเรามากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการยิ้มให้ หรือว่าจะเป็นการทำท่าทางต่างๆ เพื่อเรียกบุ๋มบิ๋มขอบุ๋มบิ๋มถ่ายภาพนั่นเองครับ แล้วอย่างบุ๋มบิ๋มเธอก็เป็นคนที่น่ารัก friendly อยู่แล้วตามสไตล์เอกลักษณ์สาวไทยของเรา เมื่อแฟนๆฮิเมจิที่เป็นชาวญี่ปุ่นมีการเรียกขอถ่ายภาพ เธอก็ได้มีการทำท่าทางทำมือส่งท่าทางต่างๆ ให้กับแฟนๆชาวญี่ปุ่นที่มานั่งเชียร์ในสนามด้วยครับ นี่แหละครับถือว่าเป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วน่ารักและก็ดีต่อใจมากๆเลย ที่แฟนๆญี่ปุ่นให้รับ support แล้วก็มีความชื่นชอบสาวไทยของเราอย่างชัชชุอรโมกศรีกันขนาดนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เขาจะไม่ชื่นชอบได้อย่างไร บุ๋มบิ๋มถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่สามารถช่วยทีมได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็ความน่ารักของสาวไทยของเราสดใสน่ารักเป็นกันเองทำให้บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีเข้าไปอยู่ในหัวใจแฟนๆชาวญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วจริงๆครับ